สวัสดีค่ะหน้าร้อนทุกๆท่านนะคะ หน้าร้อนนี้นะคะมีขวดน้ำไว้ใช้หรือยัง <laughs> ไม่ได้ขายของนะ แต่กำลังได้ของเล่นใหม่นะคะ ที่เป็นขวดน้ำที่แบบว่าม้วนเก็บได้อย่างนี้ด้วย สะดวกสุดๆนะคะ พกน้ำไปกินนะคะ แล้วก็พกใส่กระเป๋าได้สะดวกมากนะคะ ไม่ได้มาแบบโฆษณานะ แต่ว่าก็ได้ของเล่นใหม่นะคะ ก็มีนิทานสั้นๆนะคะ วันนี้อยากให้เพื่อนๆได้ลองคิดตามนุ่นดูนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ เรื่องลูกอูฐกับแม่อูฐ เออ นะคะ ก็มีลูกอูฐนะคะ ขี้สงสัย ลูกอูฐก็เลยถามแม่นะคะ แม่แม่ทำไมมีเรามีเท้าอุ้งเท้าที่หนามากๆเลย ไม่เหมือนสัตว์ตัวอื่นเลยนะคะ แม่อูฐก็เลยตอบว่า ก็เราต้องเดินทะเลทรายไงลูก เราต้องทนความร้อน เราต้องเดินได้ไกลๆ เราก็เลยต้องมี อ่า เท้าที่มันหนา อุ้งเท้าที่มันหนา แล้วลูกอูฐก็ถามอีก แม่แม่ แล้วเราเนี่ยมีขนตางอนไว้ทำไมอ่ะแม่ อ่า แม่อูฐก็เลยตอบว่า ขนตางอนก็จะช่วยในการปัดน้ำออกให้เราไงลูกเวลาที่ฝนตก เวลาที่เราเดินทางเราก็จะได้มองเห็นทางไงลูก แล้วลูกอูฐนะคะยังไม่พอนะคะ ลูกอูฐก็ถามอีก แม่แม่ แล้วเราเนี่ยมีโหนกสูงๆไว้ทำไมอ่ะแม่ ตรงหลังอ่ะ แม่ก็ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ แม่ก็เลยตอบไปว่า เราต้องเดินทางไกลไงลูก เราก็ต้องมีเสบียงน้ำไว้เก็บน้ำไว้กินไง วันนี้นะคะ ลูกอูฐก็เลยถามว่าแม่แม่ ลูกอูฐก็เลยบอกว่าแม่ แต่ตอนเนี้ยเราอยู่ในสวนสัตว์นะแม่ เฮ้ แปวนะคะ ฉะนั้นวันนี้เชื่อไหมคะว่า ลูกอูฐกับแม่อูฐนะคะ มีสิ่งของหรือมีสรรพคุณคุณสมบัตินั้นไว้ทำไม ในเมื่อเขาไม่มีโอกาสได้ใช้มันแล้ว เพราะเขาอยู่ในกรงที่ไร้อิสรภาพ เขาไร้อิสรภาพทางด้านเวลา เขาไร้อิสรภาพทางด้านการที่อยากจะทำอะไรก็ทำ เหมือนชีวิตคนเราค่ะ เคยเป็นไหมนะคะเพื่อนๆที่เราก็เป็นคนเก่งคนนึง เราก็เป็นคนขยันคนนึงนะ แต่ทำไมชีวิตเราก็ยังได้เท่านี้ หรือว่าเราอาจจะเป็นคนนึงที่มีความฝัน แต่ทำไมฝันเรายังไม่ถึงสักทีนะคะ ก็วันนี้นะคะ ศักยภาพที่ไร้โอกาสย่อมไร้ความหมาย โอกาสที่ไร้การลงมือทำก็ย่อมไร้ความหมายยิ่งกว่านะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่นุ่นนำเสนอ มันคือสามารถนำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ มีหลายคนสงสัยว่าทำไมนุ่นถึงออกจากงานได้ แล้วทำไมถึงมีดูมีความสุข ดูมีไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป เชื่อไหมคะว่าวันนี้นุ่นจะไม่ยอมเป็นอูฐนะคะ ที่อยู่ในแค่สวนสัตว์ นุ่นอยากเป็นอูฐที่อยู่ข้างนอกสวนสัตว์นะคะ แล้วสามารถเดินไปไหนก็ได้ มีอิสระทางด้านความคิด อิสระทางด้านเวลา และมีสุขภาพที่ดี วันนี้เพื่อนๆนะคะ อยากมีชีวิตที่ไลฟ์สไตล์เหมือนนุ่นไหมนะคะ ไม่ได้อวดร่ำรวย ไม่ได้อวดในเรื่องของการที่ เรานะคะทำธุรกิจแล้วมันดี แต่วันนี้นะคะ นุ่นอยากให้ทุกคนลองมองความฝันของตัวเองดูว่าฝันที่เราตั้งใจเป้าหมายที่เราอยากทำมันไปถึงหรือยังด้วยเครื่องมืออะไร เครื่องมือที่นุ่นใช้ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะค่ะ แค่เปลี่ยนความคิดนะคะ ชีวิตเราก็จะสามารถเปลี่ยนได้ในอนาคต อยากเปลี่ยนอนาคตต้องเปลี่ยนความคิดตั้งแต่วันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นุ่นมีงานงานหนึ่งที่ชื่อว่างาน Passive Reborn แปด plus นะคะ จัดครั้งที่ แปด แล้วค่ะ ของบริษัท Legacy ที่นุ่นทำนี่เองนะคะ วันนี้นะคะ เชื่อง่ายก็ไม่ได้แปลว่าโง่นะคะ แต่บางครั้งเราก็ต้องอาจจะต้องยอมเชื่อในสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ที่มันชัดเจนจริงๆนะคะ งานจัดวันที่ สี่ มิเมษายนนี่เองนะคะ วันอาทิตย์ใกล้ๆนี่เองนะคะ เป็นงานที่สามารถเปิดใจเรานะคะ ให้รับรู้เปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะ เปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเอง เชื่อว่านะคะเพื่อนๆจะมองเห็นโอกาสที่อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วเรามาใช้ความสามารถที่นี่ด้วยกันนะคะ ห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวยังไงทักนุ่นมาได้นะคะ บัตรมีจำนวนจำกัดแล้วค่ะ ภายในพรุ่งนี้ยังไงนะคะ ใครเจอเราคนนั้นโชคดีแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ